ประเสริฐประสาทครับยกที่3ครับ
เดินต่อ ตัวเล็กท้าตัวใหญ่ชนแล้วนะครับ นี่โหนตีเลยครับ เกี่ยวขึ้นไปแล้วโหน โอ้ โดนศอกครับพลายพยัคฆ์งัดศอกมาสู้ สูงกว่ายาวกว่า จับแล้วตีได้ไหมโดนล็อกอยู่ครับ จิรวัฒน์ล็อกล่างครับล็อกที่คอ
พี่เลี้ยงทีมงานของพลายพยัคฆ์บอกเข้าในให้ไวครับถึงตัวให้ไว เต้นหรือว่าอยู่ข้างนอกนี่โดนหมัดโดนศอกและโดนแข้งของจิรวัฒน์ได้เอาถึงตัว บี้เข้าไปถึงมุมแดงครับ พยายามเน้นเข่าวงในของพลายพยัคฆ์ แต่ว่าประมาทไม่ได้ครับจิรวัฒน์เองก็เนี่ยถึงตัวเหมือนกันครับ ก็มวยเข่าเหมือนกันอยู่แล้วครับ
เล็กแต่อาวุธดีนะครับทั้งคู่เลย จังหวะเหนียวตีครับของจิรวัฒน์ โอ้มีศอกมีแข้งซ้าย บวกด้วยหมัดขวาขวาแล้วตี ตีไม่ถนัดครับ อยู่ใกล้เชือก ดึงออกมา
โอ้ เตะซ้ายครับตวัดจังหวะสองพลายพยัคฆ์แดงถึงตัวตีคนละทีวงในยัดเข้าไปครับ พลายพยัคฆ์ อยู่ข้างเชือกครับ ออกมา ดึงออกมากลางเวทีครับสู้กันต่อ
ติดเชือกบ่อยครับ เอาละครับหมัดกับศอกแลกกัน รวบแล้วตีไม่ได้ครับ กรรมการดึงออกมาอีกครั้งหนึ่ง มีศอกมีเสียบ ปลายยก3นะครับต่างคนต่างตีได้ ไม่ก็ต่อยกันไม่หยุดนะครับ สองนาทีก็จริงครับแต่ไม่หยุดเลย
อย่างนี้ก็ต้องวัดกันที่การเวลาคือพิสูจน์พละกำลังแล้วครับหมดยกที่3
พลับพลานารายณ์กับจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ สู้กันดีครับ นี่คือต้นกล้ามวยไทยที่จะมีอนาคตอยู่ข้างหน้ารออยู่นะครับ ผลงานดีนะครับอาวุธเยอะมีครบทีเดียวครับ มวยไทยมีถีบมีเตะมีหมัดมีศอก ถือว่า พัฒนาได้ดีเยี่ยมครับ ทางส.พระพรานารายณ์และส.ราชภูมิ
ลายพยัคฆ์แดงน้ำเงินจิรวัฒน์
ปล่อยตัวออกมานี่ ใส่กันเลยครับไม่มีเต้น เดินใส่ครับตัวเล็กแต่ว่าใจถึงจิรวัฒน์ คว้าแล้ว นี่ครับต้องเขย่งตีเพราะว่าพอประกบไปแล้วสั้นกว่า
ใช้ความสูงความยาวให้เป็นประโยชน์เลยครับวางซ้ายต่อยซ้ายวางซ้ายดอกหนึ่งครับต่อยซ้ายเติมเข้าไป โอ้ลูกนี้เป็นชุดเลยครับพลายพยัคฆ์แต่ว่าวงในของจิรวัฒน์แกดูเหนียวแข็งแรงเหมือนกันครับ หิ้วเวียงไปแล้วก็ตีเหน็บตามเข้าไป ได้คนละแบบครับเห็นชัดเลยตอนนี้เตะต่อยของทางด้านพลายพยัคฆ์แต่ว่าบุกหนักแล้วครับจิรวัฒน์รวบพลิกเกลี่ยมไม่ไป
นอกกับในครับ สู้กันดีเหลือเกิน มีอนาคตแหละครับว่ากันอย่างนั้นต่างคนต่างทำได้ครับอยู่ที่ใครได้จังหวะก่อน ลุยอัดเข้าไปอีก จิรวัฒน์จากกรุงเทพนะครับ แดงนั้นระยอง ตีไม่หยุดครับ
อันก็ไม่กินกันไม่ได้ง่ายๆแล้วครับทำท่าจะง่ายแล้วครับยกต้นๆนะแต่พอ มาถึงตรงนี้ยกที่4ช่วงปลายยกเอาเบียง ยังฝืนอยู่พลายพยัคฆ์ไม่ลงง่ายๆครับกระโดดสลับเข่าลอยอีกต่างหาก
จับได้เหนียวแน่นนะครับ จับดีครับ จับแน่นแล้วก็ ลูกขยันมาเยอะเลย ถึงตัวอีกแล้วตีครับมวยเข่า เข้าสู่ช่วงกลางยก4แล้วนะครับ ถึงตัวอีกแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ครับดึงลงมาเลยครับดึงตัวใหญ่ลงมา
เอาแล้วครับเริ่มลงแล้วครับตัวใหญ่เริ่มโดนดึงลงแล้วครับเอาอีกเวียงจับใต้ปีก ขึ้นบนแล้วครับหมดยกที่4
เกียรติเพชรโกสปอร์ต สดจากสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิครับ ก็ถือว่ามีอนาคตทั้งคู่แหละครับ อาวุธมวยดีลูกแข็งแรงก็เห็นได้ โอเล็กมีความพยายามสูงทีเดียวครับ ขยันที่จะรัดขยันที่จะ ใช้กำลังและอาวุธสู้กับมวยที่ได้เปรียบช่วงอย่างพลายพยัคฆ์ ส.พระพรานารายณ์
กับมวยไทยของเรา
สุดท้าย ติดตามครับผลงานของทั้งคู่จะเดินแล้วครับพลายพยัคฆ์ ไม่ถอยแล้วจะใช้ความใหญ่บท ฝั่งของจิรวัฒน์
เล่งไปครับ ออกสตาร์ทมาสาวแข้งสาวหมัดเลยครับ แล้วว่าสาดแข้งสาวหมัดใส่เข้าไปทางด้านพลายพยัคฆ์ จิรวัฒน์ เป็นฝ่ายคุมสถานการณ์นะครับอย่างนี้ฮะ บล็อกแล้วต่อยคืนนี่ฮะ
ใช้หมัดนะครับหยุดการเดินของพลายพยัคฆ์ มีเตะล่าง ขวาแล้วเสียบ โดนขวาง ได้เม็ดเดียวครับ ต้องเดินต่อครับ
เขาเรียกว่าฝ่ายรุกกับฝ่ายรับครับ ฝ่ายรุกคือกางเกงสีแดงครับเป็นผู้ไล่ฮะ ส่วนเกมตั้งรับของจิรวัฒน์สีน้ำเงินนี่ฮะโยกหลบแล้วโต้กลับ เป็นยกสุดท้ายแล้วครับคู่เปิดหัว เป็นต้นกล้าพันธุ์ใหม่นะครับ ยอดมวยจากเมืองระยองครับมวยเล็กๆครับ จำนวนครั้งก็มีประมาณ40ครั้งแล้วแหละครับทั้งคู่ฮะคนละ
ไม่น้อยนะครับ
ครับ
30-40 ครั้งกว่าจะมาถึงเวทีแห่งนี้ก็ถือว่าผ่านสังเวียนมาโชคโชนแล้วครับ
ครับก็ดูฮะ40ครั้งเกือบ40ครั้งบะอย่างกางเกงสีน้ำเงินก็38 39ก็ยืนมวยได้ระดับนี้แล้วครับ ไปเรื่องมอตนโตไม่ได้นะครับมวยไทยส่วนมากครับ วีรบุตร ยอดมวยไทยใน รุ่นพี่รุ่นเก่าๆที่เป็นตำนานมวยไทยนี่เขาเริ่มมวยก็ส่วนมากก็12 11ขวบนี่ฮะ
บางคน8 ขวบ9 ขวบนี่ซ้อมมวยแล้วครับ
ครับ
จบแล้วครับ คู่เปิดหัวของโกสปอร์ตในช่วงแรกช่วงที่2ครับ รอกรรมการชูมือนะครับ จบจากคู่นี้จะเป็น100 ปอนด์อีกคู่หนึ่งครับระหว่างเกมศักดิ์แสงทองคาแก๊สกับจอมโวกำนันลี300 ยอด
ครับจำลองแสงใสสีครับชี้ขาดบนเวทีดูคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่จิรวัฒน์ ส.ราชภูมิเป็นฝ่ายชนะคะแนนพลายพยัคฆ์ ส.พลับพลานารายณ์ไปครับ เราพักก่อนสักครู่เดียวนะเดี๋ยวกลับมาชมคู่เจมส์ศักดิ์กับจอมโวเป็นคู่ต่อไป